You, you, I know that you like me. No way, no way.
Hello, my lovely students. Welcome to English class by Teacher Sin. For today, we learn about my family. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็เจอกับคุณครูในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ my family นะคะ แปลว่าอะไรคะนักเรียน มีใครทราบบ้าง My family ก็คือครอบครัวของฉันนะคะ ซึ่งในครอบครัวของนักเรียนก็จะมีบุคคลที่สำคัญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารู้เกี่ยวกับคำศัพท์และโครงสร้างประโยค พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เนื้อหาได้เลยค่ะ อ่าเราก็จะต้องมารู้เกี่ยวกับ family members นะคะ ก็คือสมาชิกในครอบครัวมีใครบ้าง ติดตามได้เลย โอเค ดูที่รูปภาพก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้นักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามด้วยนะคะ อ่า อันแรก คำนี้นะคะ grandfather grandfather นะคะ ซึ่งคำแรกเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกอย่างเป็นทางการนะคะ ส่วนคำที่สองนะคะ ก็จะใช้เรียกแบบไม่เป็นทางการ ก็คือ grandpa นะคะ grandpa ก็คือคุณปู่หรือคุณตานะคะ ต่อมาค่ะ อ่า นี้นะคะ grandmother grandmother นะคะ อีกคำหนึ่ง grandma grandma ก็คือคุณย่าหรือว่าคุณยายของนักเรียนนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ บุคคลสองท่านนี้ก็จะเป็นคนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เป็นใครน้ามาดูกันได้เลย อ่ะ อันนี้นักเรียนน่าจะอ่านได้นะคะ อ่านพร้อมกับคุณครูก็ได้นะคะ father father นะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dad นะคะ dad ก็คือใครคะ คุณ คุณพ่อนะคะ โอเค อ่ะ นี้นะคะ มีพ่อแล้วก็ต้องมีคุณแม่ แน่ใจไหม อ่ะ มาดูกันนะคะ mother mother นะคะ ส่วนสองคำนี้ก็จะเป็นคำที่ใช้เรียกอย่างไม่เป็นทางการ ก็คือ mom นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณแม่นะคะ อ่า ต่อมานะคะ อีกสามภาพนะคะ คำศัพท์คำนี้อ่านว่าอะไรนะ โอเค brother brother ก็คือพี่ชายหรือว่าน้องชายนะคะ ต่อมาค่ะ คำนี้นะคะ sister sister นะคะคำนี้ก็คือพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นบุคคลที่หมายถึงตัวของนักเรียนก็คือ me นะคะ me แปลว่าตัวฉันนะคะ โอเค ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนหน้านี้รู้เกี่ยวกับคำศัพท์ เดี๋ยวเรามาดูว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะ Look at the picture ดูที่รูปภาพนี้นะคะอ่ะผู้หญิงคนนี้ ต่อมา A ก็จะถามว่า Who is this นะคะอ่านี้จะเป็นรูปย่อนะคะ ส่วนอีกประโยคนึงก็จะเป็นรูปเต็มนะคะ ก็คือ Who is this นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่านี่คือใคร ก็คือคนเนี้ยคือใครนะคะ B ก็เลยตอบว่า This is my mother นะคะ อีกครั้งหนึ่ง This is my mother คือใครคะ อ่า ไม่ยากนะคะ นี่คือแม่ของฉันนะคะ โอเค อ่า เมื่อเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะคะ โครงสร้างก็เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามา let's do exercise คืออะไรคะ ก็คือทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ exercise one นะคะ ดูคำสั่งให้นักเรียนเขียนคำแปลของคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะ มีให้นักเรียนอยู่ ห้า ข้อ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เวลานักเรียนเขียนตอบก็ให้ตอบในรูปของภาษาไทยว่าคำนี้มันมีความหมายว่าอย่างไร คำแปลของมันคืออะไรนะคะ โอเค อ่าต่อมานะคะจะเป็น exercise two นะคะ ดูคำสั่งนะคะนักเรียนให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ให้สังเกตที่รูปภาพด้วยนะ รูปภาพนี้ก็จะสอดคล้องกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ เวลาตอบก็ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ my family ไปนะคะ คืออะไรแล้วนะ ตอบคุณครูหน่อยได้ไหมคะ ก็คือครอบครัวของฉันนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ vocabulary ก็คือคำศัพท์ แล้วก็จะมีโครงสร้างให้นักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็ฝึกพูดกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ฝึกท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะเปิดเรียนแบบออนไซต์เดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วก็มาฝึกพูดกับคุณครูค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Thank you, see you next time. Bye bye.